สวัสดีครับ ผมนายวัชรจินดาเหลืองนะครับ นักศึกษาหลักสูตรวิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏจุฬาลงกรณ์ วันนี้จะมาบรรยายในเรื่องของการศึกษาการจัดกลุ่มภาษาแบ่งตามลักษณะโครงสร้างของคำ Derivational morpheme และ Inflectional morpheme ในการประพันธ์เพลงของ Tyler Joseph นะครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับก็คือเพื่อจำแนกหน้าที่การให้ความหมายของคำในการประพันธ์เพลงของ Tyler Joseph โดยใช้กระบวนการวิเคราะห์รูปแบบของหน่วยคำผัน Derivational morpheme และหน่วยรับคำคง Inflectional morpheme วิธีการดำเนินการวิจัยนะครับ หนึ่ง การคัดเลือกข้อมูล ผู้วิจัยศึกษาค้นคว้าและเลือกบทเพลง สาม บทเพลง ขับร้องโดย ทเวนตี้วัน Pilots ประพันธ์เพลงโดย Tyler Joseph รายชื่อบทเพลงที่คัดเลือกได้แก่ Isle of Firebird Be Concerned และ Rain Boy ผู้วิจัยคัดเลือกบทเพลงดังกล่าวเนื่องจากทั้งสามบทเพลงนั้นมีคำศัพท์ที่น่าสนใจและมีความเหมาะสมในการกระบวนการวิเคราะห์รูปแบบของหน่วยคำและได้รับประพันธ์โดยศิลปินท่านเดียวกันก็คือ Tyler Joseph นะครับ สอง การเก็บข้อมูล ผู้วิจัยเก็บข้อมูลด้วยการกระบวนการวิเคราะห์รูปแบบของหน่วยคำสองประเภท ได้แก่รูปแบบหน่วยคำผันและหน่วยคำคง โดยการวิเคราะห์การเติม prefix และ suffix ลงในคำศัพท์ในเพลงทั้งสามเพลง โดยที่มีคำศัพท์ทั้งหมด เก้าสิบเก้า คำมาจากทั้งสามเพลงที่เข้าข่ายในการวิเคราะห์รูปแบบของหน่วยคำ โดยมีวิธีการวิเคราะห์ก็คือคำศัพท์ที่มีการเติม prefix หรือ suffix แล้วมีการเปลี่ยนแปลงทางความหมายนั้นจะจัดอยู่ในรูปแบบของหน่วยคำผันคือ Derivational morpheme และเมื่อมีการเติม prefix และ suffix ลงในคำศัพท์เพื่อบ่งชี้ความหมายทางไวยากรณ์นั้น คำศัพท์จะจัดอยู่ในรูปแบบของหน่วยคำคง Inflectional morpheme จากนั้นเมื่อมีการวิเคราะห์รูปแบบของหน่วยคำแล้ว จึงนำมาจัดแยกลงในตาราง และเปรียบเทียบถึงความต่างจำนวนรูปแบบของคำทั้งสองประเภทที่ได้มาจากการวิเคราะห์รูปแบบของหน่วยคำทั้งสามเพลงที่มี Tyler Joseph เป็นผู้ประพันธ์นะครับ สาม วิธีการวิเคราะห์ข้อมูล ผู้วิจัยได้นำทั้งสามบทเพลงมาวิเคราะห์หน่วยคำผัน Derivational morpheme และหน่วยคำคง Inflectional morpheme โดยมีวิธีการวิเคราะห์ดังนี้ คำศัพท์ที่เติม prefix และ suffix มีการเปลี่ยนแปลงก่อให้เกิดความหมายใหม่นั้นจะจัดอยู่รูปแบบของหน่วยคำผัน และเมื่อมีการเติม prefix suffix ลงในคำศัพท์เพื่อบ่งชี้ความหมายไวยากรณ์ คำศัพท์จะจัดอยู่ในรูปแบบของหน่วยคำคง Inflectional morpheme นะครับ ผลการวิจัย จากการวิเคราะห์การจัดกลุ่มภาษาแบ่งตามโครงสร้างของคำ Derivational morpheme และ Inflectional morpheme ในการประพันธ์เพลงของ Tyler Joseph โดยศึกษาเฉพาะคำที่เป็น bound morpheme นะครับ จากกลุ่มเพลงตัวอย่างพบว่า Isle of Firebird มีการใช้หน่วยคำ Derivational morpheme แปด คำ และใช้หน่วย Inflectional morpheme ยี่สิบแปด คำนะครับ เพลง Be Concerned มีการใช้หน่วยคำ Derivational morpheme สิบ คำ และการใช้หน่วย Inflectional morpheme ยี่สิบหก คำ เพลง Run Boy มีการใช้หน่วยคำ Derivational morpheme สิบห้า คำ และใช้หน่วยคำ Inflectional morpheme สิบ คำ สิบเอ็ด คำนะ ขออภัย สรุปและอธิบายผลการวิจัย จากผลการวิจัยพบว่าเพลง Eye of Firebird และเพลง Be Concerned มีการใช้หน่วยคำ Derivational morpheme ละมากกว่า Inflectional morpheme ในส่วนของเพลง Run Boy มีการใช้หน่วยคำ Derivational morpheme มากกว่า Inflectional morpheme ซึ่งในกลุ่มเพลงตัวอย่างมีการใช้ Derivational morpheme มากกว่าเพลง Inflectional morpheme สองในสามจึงสรุปได้ว่าในการวิเคราะห์การจัดกลุ่มภาษาแบ่งตามลักษณะโครงสร้างของคำ Derivational morpheme และ Inflectional morpheme ในการประพันธ์เพลงของ Tyler Joseph โดยศึกษาเฉพาะคำที่เป็นบาง morpheme นะครับนั้น การใช้หน่วยคำในการ หน่วยคำ Derivational morpheme มากที่สุด ซึ่งการใช้ Derivational morpheme นั้นทำให้ความหมาย ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความหมายของคำนะครับ ข้อเสนอแนะคือในการศึกษาครั้งนี้เป็นการศึกษาถึงลักษณะโครงสร้างของคำ Derivational morpheme และ Inflectional morpheme มีการศึกษาที่เจาะจงในการประพันธ์เพลงของ Tyler Joseph เท่านั้นดังนั้นในการศึกษาครั้งต่อไป ในการพัฒนา ควร กำหนดประเด็นเนื้อหาที่กระชับเข้าใจง่ายเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเนื่องมาจากความเข้าใจของแต่ละคนนะสองควรมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสังเกตความแตกต่างระหว่างคำที่เป็น Derivational morpheme และ Inflectional morpheme เพื่อเพิ่มความเข้าใจในการปฏิบัติงานนะครับ ขอบคุณที่ฟังการบรรยายครับ ขอบคุณครับ จบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้